สวัสดีค่ะ วันนี้ผัดไทยเป็ดนะคะ ผัดไทยเป็ด ส่วนผสมก็มี ผัดไทยเป็ดเข้าครัวง่ายๆ ไม่ต้องลีลา นะคะ ไม่ต้องลีลา ก็มีเส้นผัดไทยเส้น แล้วก็มีเป็ด ติดมันหยาบๆอันนี้น้ำมะขามนะคะ น้ำมะขาม อันนี้แม่หนูนาใส่อะไรคะ ใส่เนยนะคะ เพราะว่าน้ำมันไม่มีเราก็ต้องหาวิธีสิคะแล้วก็ใส่เนย นะคะ มีถั่วงอกน้ำตาล ต้นหอมผักตามที่เราชอบนะคะ ผักตามที่เราชอบ ไข่แดง ไข่นี่แหละค่ะ ไข่ทำอะไรแล้วก็ซอส ซีอิ๊วขาว น้ำเปล่านะคะอ่ะ อันนี้จะใส่เป็ดลงไปนะคะ อันนี้คือ แล้วแต่นะคะจะ ผัดไทยไปนี้ผัดไทยง่ายๆสไตล์ของเรา ใส่เป็ด เป็ดนี่ย่างแล้วนะ ไม่ได้ เอาเข้าตู้ เอาเข้าเตาอบ ย่างไปน้อยหนึ่ง นะคะย่างไปนิดหนึ่ง เข้าเตาอบย่างไปเรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้ ผัดไทย เพราะว่าผัดไทยนี่หมายถึงเขาผัดกินอยู่บ้านเองนะ แต่ถ้าผัดไทยที่เขาเฮ็ดตามร้านอาหารนี่เขาจะต้องเฮ็ดน้ำซอสไว้ต่างหากค่ะ ทำน้ำซอสไว้ต่างหาก เราจะผัดไทยอะไรก็ช่าง ใส่ไข่แดงไปนะทีนี้ ใส่ไข่แดงไปกับไข่แหละค่ะ ใส่ไข่แหละไป ใส่ไข่ไปเสร็จ ใส่เส้น เส้นไม่เยอะ พอแล้วเส้นไม่เยอะนะคะ ใส่เส้นไม่เยอะเท่าไหร่ ใส่น้ำปลา น้ำมะขาม น้ำมะขาม น้ำตาลด้วยค่ะ น้ำตาล ค่ะ ถ้าเฮาเฮ็ดน้ำซอสตั้งไว้ต่างหากมีน้ำซอสทำไว้ต่างหากก็จะเป็นอีกแบบนึงนะคะแต่อันนี้เขาผัดแบบว่าบ่ได้เตรียมน้ำซอสต่างหากถ้าเฮ็ดผัดไทยเตรียมน้ำซอสต่างหากเวลาเราผัดไทยนี่เราต้องใส่น้ำเราต้องกะน้ำซอสน้ำซอสสิใส่เยอะแล้วเวลาเอาเส้นเข้ามันสิบ่ต้องให้มันแน่นคักให้มันมีมองเห็นน้ำซอสบ้างมันจะได้ไม่ต้องอืดมันจะน่ากินนะคะอันนี้จะใส่ผักจะเน้นผักด้วยค่ะจะเน้นผักลูกค้าบอกเน้นผักพ่อน้องหนูนากับน้องหนูนาผัดไทยพวกเจ้ามักแบบใดสำหรับข่อยเขามักออกให้มันเปรี้ยวหน่อยนึงน้ำผัดไทยมันต้องมีน้ำมะขามนะพี่น้องน้ำมะขามถ้าเราทำนะข่อยใส่น้ำมะขามไปอีกด้วยนี่ข่อยใส่น้ำอันนี้ไปน้อยนึงมันไม่ใช่น้ำซุปนั่นนะคะเหมือนกับว่าน้ำที่ข่อยกำลังสิเฮ็ดน้ำซอสนั่นแหละน้ำสิต้มน้ำมะขามต้มน้ำอีหยังใส่วันนี้ข่อยเลยบ่ได้เฮ็ดน้ำซอสเพราะว่าเฮ็ดน้ำซอสนี่มันโดนมันต้องต้มเคี่ยวน้ำมะขามนานมากเลยนะเคี่ยวจนน้ำเป็นข้นข้นข้นพุ่นเด้พี่น้องอ่ะโอเคใส่ถั่วงอกนะคะผัดไทยใครๆก็ทำได้จะผัดไทยเป็ดจะผัดไทยเผ็ดเป็ดผัดไทยไก่ผัดไทยอะไรก็ได้มันไม่ได้ตายตัวอย่างว่ามันออกเปรี้ยวๆหน่อยเนี่ยเพราะว่าอันนี้ลูกกินด้วยไงลูกกินด้วยก็เลยไม่ใส่พริก มันมีสีสันใส่บักพริกใส่หยังไปนำ ชิมหน่อยสิ เป็นไงบ้าง แซ่บตายคืน ไปใส่น้ำตาลอีกพี่น้อง ผัดไทยมันจะออกรสชาติแบบเปรี้ยวนำ นุ่มๆ แล้วก็มีน้ำหวาน น้ำตาลนำ แล้วก็มีรสชาติของน้ำปลา น้ำปลาไม่นำ ความเปรี้ยวจะนำ พอนวลๆ กลางๆ เนี่ยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้าค่ะ ไปปิดไฟ ผัดไทย เป็นไงคะ เสร็จแล้วค่ะนี่ กินกับเอาใส่บักถั่ว บักนาวข้างๆ อะ มุ่นอุ่ยปุ๋ยแซ่บ พี่น้องเอ้ย สรุปก็คือ มันไม่ได้ ข่อยบ่ได้ทำน้ำซอสแยกต่างหากแล้วเอามา เวลาทำกับข้าวถึงเอาจากเอาน้ำซอสที่ปรุงเสร็จแล้วมา cooking นะ อันนี้ก็คือเหมือนกับเฮาคำนวณเอา มีน้ำบักน้ำ โอ้ย มีน้ำบักขาม น้ำตาล แล้วก็ซีอิ๊วขาว น้ำซอส น้ำปลาที่ข่อยทำให้เมื่อกี้ล่ะค่ะ นะคะ แต่รสชาติของมันมันออกส้มนำหน้า ปรุงเอา สังเกต ลองซิมเบิ่งเอา เนี่ย แซ่บ อวกยวก เขากิน พ่อกับลูก ผัดไทยเป็ดค่ะ เสร็จแล้ว ใครๆ ก็เข้าครัวได้ง่ายๆ ไม่ต้องงง ถ้าคนกินชอบ บางคนมักกินบักถั่ว บักถั่วดิน บางคนบ่กินบักถั่วดิน เพิ่นก็ใส่มะม่วงหิมพานต์ไป ดัดแปลงได้อร่อย เป๊ะเวอร์ แซ่บๆ จุบๆ จับๆ จวบๆ ค่ะ